อ่ะกล่าวสวัสดีด้วยเลยนะอยู่ผม PRESIR นะวันจะมาเล่น GTA SAN part ที่2แล้วนะผม อ่ะวันนี้เราก็ ไปทำภารกิจของ iRider นะครับ เอ๊ะทำไม iRider มันไม่โทรมาวะ หรือว่าเราต้องเข้าบ้านก่อน น่าจะเพราะเราต้องเข้าบ้านก่อนนะครับ <coughs> Part ที่แล้วเนี่ยผม คือตัวเกมมันมีปัญหานะครับ ตัวเกมมันนะ ผมลบติดตั้งใหม่นะครับแล้วก็ save มันหายหมดเลยฮะแล้วก็ผมไปฟาร์มมานิดหน่อยนะครับ
I like the jump little truck.
ไปกระทืบชาวแก๊งมา
Hello?
Part นี้เราจะทำ2ภารกิจนะครับ
Hey, man, what you want?
Seeing my homie. What's up with you?
Yeah, homie.
ไอไรเดอร์เนี่ ยจะไป
Yeah, it's good to see you back.
ภารกิจนี้นะ ครับไอไรเดอร์เนี่ยจะไป
No homie love?
ปล้น
No hug?
Oh, for sure, for sure, my nigga.
ร้านแม คโดนัลล์นะครับ
My bad. What's cracking with you?
<coughs> เอ้ย ไม่ใช่แมคโดนัลล์ร้
Hey, man, what you strapped for?
Man, some pizza place just paid Laurent hit up, man.
าน ขายไก่ทอด ไอ้ฟาสต์ฟู้ดอะไรพวกนี้นะครับมันจะ
Shit is beautiful.
ไปปล้นนะฮะ
Teach their own lesson. The fucking Grove Street. You down?
I'm always down.
ก่อนอื่นมันก็บอกว่าให้เราไปแปลงโฉมก่อนนะครับ
Let's go, bitch.
ไปกันเถอะพัก
Hey,
พวกนะฮะ
show me how they drive on the East Coast, homie.
ผมจะทำ2ภารกิจก็คือ ภารกิจนี้แล้ว ก็
Hey, old Reese still run the barbershop?
ของไรเดอร์แล้วก็
Like a raggedy ass motherfucker.
ของสวีทนะครับผม
He popped his membrane years ago.
อ่ะนี่
No way I let that old fool in my head.
ไปละ อยู
Yeah, I think I get cut up.
่
Whatever.
เมาส์ไป 1 ดอกฮะ
You got 5 minutes, I'll be cutting you like a DJ. So when you running off again?
I'm not. I'm thinking of staying.
เดี๋ยว
Why?
My family, the homies is here.
ปืนเนี่ยอยากได้ยูซี่อยากได้กระสุนเพิ่มนะครับ
We were always here, fool.
Yeah, but now I'm back, and I know what I've been missing.
<coughs> นี่เราก็มาร้าน ตัดผมนะ
Don't expect me to kiss your ass or nothing. You still a buster to me.
<laughs> Yeah, okay. Thanks, homie.
Make yourself comfortable, son.
เราทรงถูกๆไปเลยฮะ
Guess you want something Spangle style.
อยากได้ อะไรวะ เลือดผมมีครึ่งหลอดนะ เอาทรงนี้แหละ อ๋อ กดผิด
Have your back, son.
เฮ้ยอย่าเพิ่งเดินออกสิโอ้โห อ่ะนี่มาให้เรามันก็เตือนนะว่าไปให้ตัดผมก่อนนะ
Sit down, CJ.
กดผิดเมื่อกี้
You want it hip?
เอาเป็น ทรงนี้แล้วกันนะครับ สเปซบาร์ เอานี้ดีกว่า80 บาทเอา โอ้เฮียอันนี้แหละ
Your dad used to get it cut just like that.
โจรดิ ร้านตัดผมเฮียอะไรปลูกหนวดได้ แม่งปลูกแป๊บเดียวด้วย
Hope you stick around longer this time.
ผมนึกถึงใน เนี่ย
Shit, I told you he was crazy. Man, you jacked up. Man, what's this? Shit look ridiculous. No respect for the hood.
อะไรซ่านะ
Clean as shit.
แล้วปล้นนะครับ
Looking too skinny, CJ. I want to get us something to eat. I'm gonna finish this. Then I'm gonna take care of business.
เรากิน อาหารน่าจะเป็นการเพิ่ม energy ของเรานะ ก็คือเลือดนะ แล้วก็ให้ไปพิซซ่า ตัดหน้ารถเลย ของแท้
Choose from the firing range.
เลย
We're out of napkins.
โอเคเลือดเต็มนะ
We stack 'em high, sir.
พอดีเลย โอเคออก ไรเดอร์มันก็มาเตรียมในร้านแล้ว ชักปืนนะ
Give up the money. This a raid.
Ryder, not this again.
It ain't me, fool.
No one else is that small. I feel sorry for your dad.
มันว่าไรเดอร์เนี่ยจะปล้นร้านนี้บ่อยนะ
Shit, you crazy.
มันก็เลยบอกว่า
Let's get up out of here.
ไรเดอร์
Same old CJ.
เอาอีกแล้วเหรอ
Buster. Straight buster.
อะไรพวกนี้นะครับ
Oh, shit, run!
แต่ว่าผมอยากได้ปืนลูกซองนะ
This pizza parlor's no pushover.
ผมจะเอาปืนลูกซองนะครับ โอ้โห นักเลงด้วย
What you waiting for, fool?
ผมจะเอาปืน ลูกซอง นะ
Take us back to the Grove, motherfucker.
เดี๋ยวผมเอาปืนลูกซองก่อน โอเค
Hop in, CJ.
เอาไว้ภารกิจ เอาไว้ภารกิจของไอ้ ที่เราไปบุก บ้านสีส้มนะบ้านสีม่วงนะครับ โอ้เรียบร้อยชนอีกแล้ว ผมว่าภารกิจนี้น่าจะตัดก่อนนะ แล้วก็ part ต่อไป หรือไม่ต้องตัดวะ นี่ มาเลี้ยงเข้าตรงนี้นะครับ ว่าจะเป็นบ้านของไรเดอร์นะ เข้าไปเลย
Better drop by and see Sweet. He's been yapping on about that graffiti, too.
แล้วก็บอกว่าให้เราไปหาสวีทนะครับ
Later, homie.
สำหรับ part นี้ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ครับ เจอกันใหม่ใน part หน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ part 3นี่จะต่อมาประมาณผมจะลงคลิปวันต่อวันนะครับ ถ้าเป็น GTA SAN นะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ